วันนี้รุ้งแปดสี พามาชมดินแดนแห่งความมหัศจรรย์ของหินผาและหุบเหว ที่ซึ่งคนทั่วโลกอยากเดินทางมาสัมผัส ที่นี่จัดเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของโลก คือแกรนด์ แคนยอน ซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของรัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกา เราเคยเรียนภูมิศาสตร์กันว่า ภูเขาสูงๆนั้นจะเกิดจากการยกการเลื่อนการโก่งตัวของเปลือกโลก แต่ความน่าอัศจรรย์ของแกรนด์ แคนยอนนั้น เกิดจากการกัดเซาะของกระแสน้ำ มีคำอธิบายว่าหลายร้อยล้านปีที่ผ่านมา สายน้ำโคโลราโด ที่มีสภาพเป็นเพียงลำธารเล็กๆได้ไหลคดเคี้ยวไปตามที่ราบกว้างใหญ่ ต่อมาพื้นโลกเริ่มยกตัวสูงขึ้นเพราะแรงดันและก็ความร้อนภายใต้พื้นโลก ก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนรูปแล้วก็กลายเป็นแนวหน้าผาที่กว้างใหญ่ การยกตัวของแผ่นดินนั้นทำให้ทางของลำธารที่ไหลผ่านมันลาดชันขึ้น น้ำก็ไหลแรงมากขึ้น มันพัดเอาทรายแล้วก็ตะกอนไปตามน้ำ เกิดการกัดเซาะลึกลงไปทีละน้อยทีละน้อย บวกกับแรงลมแล้วก็แสงแดด ได้ดำเนินมานานหลายล้านปีจนเกิดเป็นแกรนด์ แคนยอน ภูมิประเทศอันน่าพิศวงนี่เอง ดินแดนแห่งนี้เคยเป็นผืนแผ่นดิน ของคนอินเดียนแดง แกรนด์ แคนยอนสูงจากระดับน้ำทะเลแตกต่างกันไป ตั้งแต่300กว่าเมตรไปจนถึงเกือบๆ 3,000 เมตร รอยแยกระหว่างแนวผาของแกรนด์ แคนยอนที่มีแม่น้ำโคโลราโดไหลผ่านก้นเหว จะมีความยาวถึงประมาณ 347 กิโลเมตร หุบผาอายุประมาณ 17 ล้านปีนี้ จะแบ่งไปด้วยหินเป็นชั้นๆซึ่งเป็นลักษณะของชั้นหินที่ถูกแม่น้ำตัดผ่าน มีอยู่ประมาณ 12 ชั้น ชั้นล่างสุดจะเป็นชั้นที่เก่าแก่ที่สุด ส่วนชั้นบนสุดก็จะเป็นชั้นดินชั้นหินที่ใหม่ ในแต่ละชั้นก็มีสีสันแตกต่างกันไป สีที่เราเห็นก็จะออกไปทางสีส้มสีแดงเหลือง แซมด้วยสีน้ำตาลแล้วก็สีดำ จะเป็นลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของแกรนด์ แคนยอน ยิ่งในยามที่กระทบกับแสงแดด บางบริเวณก็จะเห็นเป็นสีน้ำเงินอ่อน สีม่วง สีแดงสีเขียวหรือว่าสีส้ม แล้วแต่จังหวะของแสง สำหรับดินแดนแห่งหุบเหวอันกว้างใหญ่นี้จะแบ่งเป็น2ตอน ก็คือขอบผาด้านเหนือ แล้วก็ขอบผาด้านใต้ซึ่งอยู่ห่างกันประมาณ 16 กิโลเมตร แกรนด์แคนยอนฝั่งเหนือเขาเรียกว่า North Rim สูงประมาณ 2,500 เมตร ส่วนแกรนด์แคนยอนฝั่งใต้ ที่เราเดินทางมากันนี้จะเรียกว่า South Rim สูงประมาณ 2,000 เมตร ฝั่งนี้จะเดินทางได้สะดวกจากลาสเวกัสมลรัฐเนวาดา นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมาชมแกรนด์แคนยอนจากฝั่งใต้นี้มากกว่า หรือถ้าเกิดใครชอบ กีฬาทางน้ำ ก็สามารถล่องแก่งด้วยเรือยางไปตามแม่น้ำโคโลราโดที่ถือว่าเป็นการล่องแก่งที่ยากที่สุดในโลก ด้วยระยะทางประมาณ 400 กิโลเมตร มีสายน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากผ่านเกาะแก่งหินมากกว่า 150 แห่ง และบางจุดก็จะมีน้ำวนที่เดือดพล่านอยู่เป็นระยะระยะท้าทายฝีมือของผู้รักสนุก แต่ทีมงานรุ้งแปดสีสมัครใจจะยืนชม วิวทิวทัศน์ ข้างบนนี้มากกว่า เพราะแค่ยืนชมตรงขอบผาแล้วมองลงไปข้างล่างก็ได้เสียวแล้วครับ โปรดกดติดตามเพื่อที่ YouTube จะแจ้งคุณทันทีที่มีเรื่องราวใหม่ๆจากรุ้งแปดสี